แซ่บอ่ะ ฉันรู้นะคะ ว่ามีคนหมั่นไส้ฉันแล้วอยากจะเม้นด่า ถ้าจะเม้นด่า ก็เม้นมาเลยจ้ะ แต่ว่าถ้าฉันทักไปด่ากลับ อย่าบล็อกนะจ๊ะคนเก่งนะ <laughs> หยวบบล่า มาจ้ามื้อนี้พามากินเมนูแบบคนทุกข์คนยากหลังจากเลขออกแล้วนะคะ มีผู้ใดถือเลขบ่น้อหรือว่าถือกินน้อ <laughs> รายงานตัวมาหน่อยนะคะว่าใครถูกหวยถูกเบอร์บ้าง สำหรับหนูก็คือ ถูกแดกตามเคยค่ะ มื้อนี้ก็มากินเมนูแบบประหยัดประหยัดกับพ่อนะคะ เออ ใส่บักพริกขัวเองลงไป ให้มันเผ็ดแบบหีตีเลย ให้มันสะสม กับการบ่ถือเลขยอมใจเข้าไปพี่น้อง เอ้ย ใส่บักพริกแล้วก็อันนี้เครื่องปรุงใส่แล้วนะคะมื้อนี้ นี่เลยจ้ะ สามรสชาติสามสไตล์นะคะวันนี้ เราก็จะมากินแบบ เบาๆแอบแอบไข่ต้มหนึ่งฟอง นะคะ มาบัดนี้ คนให้เข้ากัน ตอนแรกมีน้ำคลุกพริกอยู่ได้พี่น้องไปไปมาๆน้ำเสียเบิดแล้ว อุ้ย โอเคค่ะ ตามสเต็ปเดิม มีไฟเบอร์ได้จากผัก มีโปรตีนได้จากไข่ และก็ใยอาหารโน่นนี่นั่นต่างๆ โซเดียม คาร์โบไฮเดรตครบนะคะ วันนี้ครบห้าหมู่ เนื้อนมไข่ โอเค <laughs> บ่ถือเลขก็สิเริ่มเสียเส้นเสียเอ็นไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย มาจ้า อืม อืม ป๊าด เข้ากันอยู่เด้ สามรสชาติ เข้ากันแบบ ได้อย่างลงตัว อืม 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 เลขบ่ถือก็กินซ้ำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เมื่อใดก็ถือเลขก็จะไปหากินแนวหรูๆ อืม อืม ไข่ต้ม แบบยางมะตูม ว้าย ไปจ้ะ เน้นๆแบบจุกๆ อืม ใส่กรอกน้ำควันกับเลือดเลือด อืม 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 จักสิซื้อตัวได้จังสิถือเลขเนาะพี่น้องเอ้ย ผีสางก็บ่มาเข้าฝันบอกเลขบอกเบอร์นะเนาะ ปู่เอ้ยย่าเอ้ย บ่มีตัวใดมีจัก จักสิซื้อตัวใดพร้อมล่ะพี่น้อง อีห่าหมุนเลขก็จักหมุนแม่มจั่งใด หมุนให้กูถือนั่นก็ไค อันนี้บ่ไก่จักเม็ด มาจ้า ชื่อรายการแบบนี้ได้ไหมคะ เอ เอส เอ็ม อ๋อ แบบนี้ได้ไหมอ่ะ <laughs> นี่ หยวบบล่า อืม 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 แซ่บอ่ะ <laughs> ฉันรู้นะคะ ว่ามีคนหมั่นไส้ฉันและอยากจะเม้นด่า ถ้าจะเม้นด่า ก็เม้นมาเลยจ้ะ แต่ว่าถ้าฉันทักไปด่ากลับ อย่าบล็อกนะจ๊ะคนเก่งนะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากให้กินเมนูอีหยัง เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาจัดให้นะคะ ผู้ใดอยากเบิ่งเมนูอีหยังสิให้กินอีหยังคอมเมนต์มาเลยจ้า แต่ว่าห้ามเม้นว่าไปกินกับแกไปกินขี้ไปกินขี้กระเดือน กินให้บ่ได้เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบาย <laughs>